กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับจุกรูจุกรูนะฮะผมมองว่าการขยายผลมาที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยมันดูแปลกแปลกตรงไหนบ้างเพราะคนระดับบิ๊กโจ๊กสมมุติว่า เขาจะเป็นเจ้าของพนันเจ้าของเว็บพนันออนไลน์หรือจะเป็นคนเก็บส่วยอะไรต่างมันไม่น่ามาถึงเขา การที่ผบ.ตร.นะครับสั่งให้ชุดจับกุมซึ่งเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษหรือที่เขาเรียกว่า PCT หลายคนไม่เข้าใจนะครับว่าไอ้ชุด PCT คืออะไรมันคล้ายๆตำรวจไซเบอร์ นะผมเองก็มีเพื่อนอยู่ทั้ง PCT และสอทคือสอทตำรวจไซเบอร์ไอ้ PCT มันก็คล้ายๆกันเนี่ยคือตำรวจที่ดูแลเกี่ยวกับพวกออนไลน์ ทำไมมันถึงมีหลายชุดบางคนไม่เข้าใจนะ อย่างผมเนี่ยผมได้โทรสอบถามตำรวจ ว่าพี่เดย์อยากรู้นะว่าไอ้ตำรวจ PCT กับไอ้สอทนี่เหมือนกันมันเหมือนกัน ดูแลพวกอะไรที่มันอยู่บนออนไลน์อินเทอร์เน็ตทั้งหลายเนี่ย หน่วยงานนี้ใครๆก็อยากอยู่เพราะอะไรไหม เพราะมันดูแลเกี่ยวกับเว็บพนันออนไลน์ ดังนั้นมันก็มีข่าวลือว่าใครที่ไปทำงานเกี่ยวข้องกับสอท PCT อะไรพวกนี้ มันจะเป็นตำรวจที่ร่ำรวยที่สุดเพราะอะไร มันมีโอกาสที่ตำรวจนอกรีตบางคนบางนายอาจจะ ไปเกี่ยวข้องกับพนันออนไลน์และร่ำรวยมหาศาล มีเงินมีทองมากมายเพราะนั้นตำรวจคนไหนที่เกี่ยวข้องกับ ไอ้ตำรวจสอทหรือว่าตำรวจไซเบอร์อะไรเนี้ยบางคนบางนายเนี่ยก็มีข่าวลือว่าพวกนี้ร่ำรวยไปรับส่วยรับอะไรต่างๆแต่มันก็หาหลักฐานยาก นะครับอันนี้ก็เล่าให้ฟังนะครับมันเป็นที่มาของเงินสมัยก่อนเขาเก็บเงินจากบ่อนการพนันเขาเอาบ่อนที่อยู่ตามห้องแถวโกดังอะไรต่างๆสมัยนี้ไม่ใช่แล้วครับยุค 5G นะการเก็บส่วยจากบ่อนการพนันคราวนี้บ่อนทางออนไลน์ก็คือเว็บพนันออนไลน์ต่างๆนะครับเว็บพวกนี้รวยมหาศาลไม่ต้องทำอะไรเปิดเว็บมาแล้วก็จ่ายตำรวจเป็นรายเดือน นะ ซึ่งพยานหลักฐานที่จะสาวไปถึงตำรวจมันยาก ก็เหมือนกรณีที่มีการจับกุมเนี่ยโดยชุด PCT เนี่ยกับชุดปฏิบัติการพิเศษ นะพอพูดถึงเรื่องชุดปฏิบัติการพิเศษที่ขออนุญาตชี้แจงคือตำรวจเดี๋ยวนี้ นะครับตำรวจสมัยเนี้ย ในสำนักงานตำรวจแห่งชาติพอใครเป็นใหญ่เป็นโตมาก็ตั้งชุดปฏิบัติการพิเศษขึ้นตรงกับ เขาเรียกอะไรขึ้นตรงกับ ผู้บังคับบัญชาโดยตรงไม่ผ่านการตรวจสอบส่วนใหญ่ก็ต้องเลือกพรรคพวกตัวเอง ที่สั่งได้สมมติว่าตัวเองเป็นคนสีเทาอยากจะไปจับนู่นจับนี่จับแล้วปล่อยจับปล่อยจับปล่อยก็ต้องเลือกไอ้ชุดที่มันเป็นพวกตัวเอง นะไอ้ชุดปฏิบัติการพิเศษพวกหน่วยเนี่ยที่ไปจับเจ็บอะไรทั้งหลายเนี่ยเป็นชุดพิเศษ ข่าวก็ไม่รู้อะไรทำอะไรก็ไม่มีใครรู้นะครับ นะเป็นชุดปฏิบัติการพิเศษคราวนี้ไอ้ชุดปฏิบัติการพิเศษเหมือน PCT เหมือนหน่วยงานต่างๆเนี่ย นะข่าวลือมันก็มีสองด้านด้านดีก็คือเป็นหน่วยที่รักษาความลับได้จะไปค้นบ้านบิ๊กโจ๊กก็ไม่มีใครรู้ เพราะอะไรเพราะมีแต่พวกลูกน้องคนสนิทของตัวเองของคนที่เป็นเจ้าของหรือผู้บัญชาการที่ดูแลไอ้ชุดปฏิบัติการพิเศษเวลาไปค้นเนี่ยข่าวก็ไม่รู้แต่ถ้าใช้ตำรวจทั่วไปข่าวอาจจะรั่ว นะครับจะไปจับพนันจับอะไรมันจะรั่วหมดไอ้ชุดพวกนี้เป็นความลับเป็นลูกน้องคนสนิทของเจ้านายที่ตั้งไว้ คราวนี้มองในแง่ดีก็คือรักษาความลับ รวดเร็วทันใจมองในแง่เสียคือชุดพวกนี้มีตำรวจบางนาย เอาไปใช้ในการหาผลประโยชน์เช่นค้นบ้านคนนั้นค้นบ้านคนนี้ค้นโกดัง นะโดยเฉพาะโกดังคนจีนเท่าที่ผมทราบมา โกดังคนจีนเนี่ยมีมากในประเทศไทยเช่นสมุทรปราการ ปทุมธานีฝั่งธน โกดังคนจีนพวกนี้ เท่าที่ผมเคยถามตำรวจนะ ก็จะมีตำรวจบางนายไปยื่นคำร้องขอศาลออกหมายค้น นะครับนะขอศาลออกหมายค้น นะพอค้นเสร็จก็ไปเจอของผิดกฎหมายเช่น โกดังคนจีนก็สิ่งแรกที่จะมีปัญหาคือหลบเลี่ยงภาษีประเทศเราไม่ค่อยได้ภาษีอันดับแรก นะไม่มีภาษีมูลค่าเพิ่ม นะแล้วก็ผิดกฎหมายสคบเช่นพวกฉลาก นะคือไม่ค่อยติดฉลากอะไรต่างๆให้ถูกต้องตามที่สคบกำหนด3อย.ไม่มีอาหารเครื่องดื่มอาหารเสริมต่างๆเนี่ยของพวกคนจีนจะเป็นอย่างนี้ ที่ผมนี่อันนี้ประสบการณ์ผมเลยแล้วก็คุยกับตำรวจด้วย อันที่3ก็เป็นพวกที่ไม่มีมาตรฐานอุตสาหกรรมเครื่องใช้ไฟฟ้าราคา110 บาทอะไรเงี้ย เพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนก็ไปซื้อของจากแม่ค้าออนไลน์ก็ต้องระวังโดยเฉพาะสินค้าจีนเป็นสินค้าที่ ราคาแพงแต่คุณภาพต่ำมาอัพราคา นะครับเอามาใช้แป๊บเดี๋ยวไฟช็อตบ้างอะไรไฟดูดบ้างเสียหายบ้างคุณภาพเสื่อมอันนี้คือเรื่องจริง นะก็ไม่มีมาตรฐานอุตสาหกรรม ไม่มีมก.ไม่มีปัญหาเรื่องฉลากภาษีการซื้อขายระหว่างโกดังคนจีน กับแม่ค้าออนไลน์ก็หลีกเลี่ยง นะครับอาศัยคำสั่งศาล ขอโทษทาง Facebook สัญญาณไม่ดีกลับมาแล้วนะครับนะก็เรียนให้ทราบ นะ ก็อาศัยคำสั่งศาลไปค้นเนี่ยพวกบิตคอยน์การพนันอะไรต่างค้นเสร็จแล้วไม่มีการจับก็นัดไปคุยข้างนอกแล้วก็ตบทรัพย์ไอ้แบบนี้ก็เยอะ นะครับก็ทำมาหากินกันนี่คือตำรวจสายที่นอกรีตนอกทาง คราวนี้เรากลับมาถึงเรื่องบิ๊กโจ๊กอีกนะครับว่าทำไมเขาถึงโดนค้นบ้าน ผมได้ติดตามข่าวแล้วก็คุยกับตำรวจแล้วก็แหล่งข่าวในวงการพนันออนไลน์เนี่ยก็คือว่า มันมีรายงานข่าวทำนองว่านะครับจริงเท็จไม่ทราบว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปเกี่ยวข้องกับ เจ้าของเว็บพนันออนไลน์ซึ่งจริงจริงหรือไม่จริงยังไงเนี่ยอันนี้ผมไม่ทราบ พอมีรายงานข่าวแบบนั้นมาแล้วก็เขาบอกมีพยานหลักฐานมีอะไรต่างๆว่าลูกน้องบิ๊กโจ๊กไปเกี่ยวข้องพนันออนไลน์หลังจากนั้นก็มีการแจ้งความมีการจับกุมคนนั้นคนนี้ และที่สำคัญก็มีพวกซัดทอด คือพวกเจ้าของเว็บพนันต่างๆก็มีการซัดทอด มาอย่างคนใกล้ชิดบิ๊กโจ๊กหรือเปล่าส่วนใหญ่จะไปในแนวเนี้ย นะแล้วก็มีเงินเข้าหรือไม่อย่างไรคราวนี้เนี่ยทำนองเนี้ยก็เริ่มต้นจากมีการจับรายงานข่าวว่ามีการจับลูกน้องบิ๊กโจ๊กก่อน พอจับเสร็จแล้วก็ขยายผลมาที่บิ๊กโจ๊ก นะผมมองว่าการขยายผลมาที่บิ๊กโจ๊กเนี่ยมันดูแปลกแปลกตรงไหนวะเพราะคนระดับบิ๊กโจ๊กสมมุติว่า เขาจะเป็นเจ้าของบ่อนการพนันเจ้าของเว็บพนันออนไลน์หรือจะเป็นคนเก็บส่วยอะไรต่างมันไม่น่ามาถึงเขา มันก็ดูแปลกๆนะ ก็ดูแปลกๆในการที่มาค้นบ้านเขาเนี่ยผมไม่เชื่อว่าพยานหลักฐานจะมาถึงบิ๊กโจ๊กเพราะคนระดับนี้แล้วผ่านอะไรมาเยอะแยะมันไม่น่าจะพลาด นะครับหรือมีใครมาซัดทอดบิ๊กโจ๊กหรือเปล่า นะเส้นทางเงินเนี่ยผมมั่นใจเลยไม่น่าจะมีถ้ามีกับบิ๊กโจ๊กก็หลุดจากตำแหน่งไปแล้วถ้าสมมติว่ามีนะ ผมว่าไม่มีหรอก นะเพราะใครที่ออกมาแถลงข่าวส่วนใหญ่ราคาคุยผมไม่เชื่อหรอกครับว่าบิ๊กโจ๊กจะมีเส้นทางเงิน พนันออนไลน์มาถึงบิ๊กโจ๊กคนระดับรองผบ.ตรองผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติไม่มีหรอกเส้นทางเงินหนึ่งเขาใช้บัญชีม้าก็ได้ ใช้บัญชีม้าก็ได้ นะเยอะแยะเป็นบัญชีม้าสองจะใช้ลูกน้องตัวเองก็ได้เพราะฉะนั้นโอกาสที่มันจะมาถึงบิ๊กโจ๊กมันไม่มีหรอกดังนั้นการมาค้นบ้านบิ๊กโจ๊กจึงเป็นเรื่องที่แปลก แต่ถามว่าค้นได้ไหมค้นได้ วันนี้ผมมาเนี่ยผมจะไม่เข้าข้างบิ๊กโจ๊กหรือไม่เข้าข้างใครแต่จะให้ความรู้ว่าวันหน้าคุณโดนค้นบ้าน การค้นบ้านบิ๊กโจ๊กเนี่ยค้นได้ บิ๊กโจ๊กไม่ใช่เทวดาบิ๊กโจ๊กก็คือประชาชนคนหนึ่งซึ่งมีสิทธิเที่ยวกันก็โดนศาลอาจจะออกหมายค้นได้แต่คราวนี้เราต้องดูว่าทำไมถึงมีการค้นบ้านบิ๊กโจ๊ก ถ้ามองในแง่ดีคือตำรวจชุดนี้มีพยานหลักฐานยืนยันว่า นะมีคนร้าย หรือผู้กระทำความผิดเกี่ยวกับเว็บพนันเนี่ยพักอาศัยอยู่ที่บ้านบิ๊กโจ๊ก นะคือมีคนร้ายตามหมายจับ นะอยู่บ้านบิ๊กโจ๊ก เพราะฟังจากตำรวจแถลงก็บอกว่าจากการสืบสวนพบว่ามีคนร้ายที่เกี่ยวข้องกับเว็บพนันออนไลน์อยู่บ้านบิ๊กโจ๊กนะเขาจึงมาค้น ถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงเนี่ยเขาก็ค้นได้ครับถ้าสมมติเป็นเรื่องจริงนะ รายงานข่าวเท่าที่ผมติดตามมาแล้วก็ในวงในเขาบอกจับได้หนึ่งคน จับได้หนึ่งคนที่บ้านบิ๊กโจ๊กนะเขาว่างั้น นะครับถ้าเป็นอย่างนั้นก็ชอบด้วยมันก็เป็นเรื่องที่ชอบด้วยกฎหมายสมมุติว่าเป็นเรื่องจริง นะครับก็สามารถค้นได้แต่ถ้าไม่มี ไล่คนนั้นไม่ใช่คนร้ายด้วยแล้วก็ใช้เป็นการเหตุในการไปโกหกศาลเพื่อให้ศาลออกหมายค้นบ้านบิ๊กโจ๊กอันนี้ก็จะผิดมาตรา157นะครับเข้าใจนะ เพราะฉะนั้นก็คือการออกหมายค้นก็คือเพื่อจับคนร้าย นะที่กระทำความผิดเนี่ยเรื่องพนันออนไลน์ฟอกเงินอะไรอะไรเนี่ยนะสมมติมีจริงเนี่ยก็ทำได้ แต่ถ้าเกิดไปค้นแล้วมันไม่เจออะไรเลยนะชิบหายเถอะ บิ๊กโจ๊กก็ไม่ใช่ผู้ต้องหา แล้วก็ไม่มีใครซัดทอดบิ๊กโจ๊กสมมตินะชิบหายแล้วพูดง่าย บรรลัยจันไรกันเลยสมมติไปค้นแล้วไม่เจอหาอะไรสักอย่างถ้าแบบนี้ใครที่อนุมัติ หรือสั่งการหรือไปยื่นคำร้องต่อศาลออกหมายค้นก็เตรียมตัวซวยเถอะ นะฮะ ก็เตรียมตัวซวยถ้าสมมติไปแล้วไม่เจออะไรเลยนะ รายงานข่าวล่าสุดปรากฏว่าไปค้นแล้วก็ไม่พบของผิดกฎหมาย แต่มีรายงานข่าวจากตำรวจบางคนให้สัมภาษณ์บอกจับคนร้ายได้หนึ่งคนในบ้าน ส่วนตัวผมก็ไม่ค่อยเชื่อหรอกแต่ถ้าจับได้จริง ก็สามารถค้นบ้านบิ๊กโจ๊กได้แต่ถ้าไปจับที่อื่นไม่ได้จับในบ้านนะ อันนี้ระวังนะครับ คนที่ไปขอออกหมายค้นแล้วคนไปค้นจะติดคุกติดตารางมาตรา157เท่ากับคุณไปกลั่นแกล้งเขา นะโดยใช้ ศาลเป็นเครื่องมือในการที่จะออกหมายค้น นะครับอันนี้ประเด็นเรื่องค้นได้ไม่ได้นะครับ นะเพราะการที่จะออกหมายค้นก็คือ1นะเพื่อจับผู้ต้องหาหรือจำเลย2หาพยานหลักฐาน นะหาพยานหลักฐานเช่นบัญชีหรืออะไรต่างๆนะหาเงินสดหาอะไรว่าไป ทำได้2อย่าง เรื่องการค้นนะครับอันนี้ก็ว่ากันไปก็เป็นหน้าที่ของบิ๊กโจ๊กก็ต้องไปตรวจสอบ นะครับว่าสรุปแล้วในบ้านบิ๊กโจ๊กมีของผิดกฎหมายมีผู้ต้องหาคดีพนันออนไลน์ไหมถ้าไม่มี ใครที่ไปขอหมายค้นไว้ก็พวกคุณก็เตรียมตัวระวังนะ <laughs> ระวัง หรือจะติดคุกก็ดิ นะเพราะเดี๋ยวนี้ตำรวจบางคนนี่ก็ไว้ใจอะไรไม่ได้นะ บางคนเนี่ยในอินเทอร์เน็ตถึงกับกล่าวเลยบอกเจอตำรวจกับเจอโจรเนี่ยกลัวใครมากกว่าบางคนบอกเจอตำรวจวงเล็บตำรวจสายโจรน่ากลัวมากกว่าเป็นโจรด้วยมีเครื่องแบบด้วยมีอำนาจตามกฎหมายในการสืบสวนจับกุมคนร้ายด้วย ยึดทรัพย์ด้วย